คนเราทำงานเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ การพักผ่อนก็น้อยลงออกกำลังกายนั้นไม่ต้องพูดถึงนะน้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน เวลาเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะแต่เราแบ่งจัดสรรปันส่วนได้ อาจจะไม่เท่ากันนะแต่อย่างน้อยแบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกายสัปดาห์ละสามครั้งเพียงพอครับ เราไม่จำเป็นต้องทำสามสิบนาทีรวดนะฮะเราก็ทำไปทีละสิบนาทีตอนเช้าสิบนาทีตอนเย็นแล้วก็ทำให้ได้สักวันละสามสิบนาทีสัปดาห์ละสามครั้งก็เพียงพอครับ นั่นคือสิ่งที่คนที่ยังไม่เป็นอัมพาต ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่า เมื่อก่อนนี้อัมพาตเกิดขึ้นในคนที่อาจจะเกษียณอายุแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละมาเป็นคนอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆการหมั่นดูแลตัวเองนะครับก็สำคัญ คราวนี้ ก็ประเด็นต่อไปคือคนที่เป็นอัมพาตมาแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรดีนะไม่ให้เป็นซ้ำการไม่เป็นซ้ำ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ไปทำที่ไหนไปทำที่จังหวัดกรุงเทพมหานครไปทำที่ต่างจังหวัด เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันแต่เจอได้อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยทั่วๆนะฮะ คนที่เคยเป็นอัมพาตแล้วโอกาสเป็นอัมพาตซ้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า คนเหล่านี้เนี่ย ควบคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีนัก ยังติดเค็มอยู่ยังติดหวานอยู่นะครับกินอาหารไขมันสูงปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายแหล่ที่เรายังทำอยู่ทุกวันเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น พฤติกรรมของเราเองเนี่ยที่ต้องระมัดระวังคือทำอย่างสม่ำเสมอฮะ ถ้าเราเป็นครั้งแรกปุ๊บ อย่าเพิ่งชะล่าใจถ้าเกิดหายแล้วโอกาสเป็นซ้ำมี ถ้าคุณหมอบอกให้ทานยาต้านเกล็ดเลือด คนที่มีเส้นเลือดสมองตีบนะก็ต้องกินยาต้านเกล็ดเลือดไป ตลอดชีวิตที่มีอยู่ อย่าให้เป็นซ้ำอีก คนไข้ที่มีคนไหนที่มีเส้นเลือดสมองแตกก็ต้องคุมความดันให้ดีๆอย่าให้ความดันมันขึ้น โมโหหงุดหงิดเครียดอดนอนอากาศร้อนเป็นตัวกระตุ้นให้ความดันขึ้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ตัวเองนะครับ อาหารเค็มเราไม่ได้กินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละโรคของมันก็มีสาเหตุไม่เหมือนกัน อันที่สองก็คือพฤติกรรมเรื่องของการใช้ชีวิตนะเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ ดูแลตัวเอง เช็คความดันแล้วชั่งน้ำหนักทุกเช้าจดใส่สมุดไว้นะครับความดันที่บ้านเป็นความดันที่แน่นอนที่สุดเวลาคนที่มาโรงพยาบาลมาวัดความดันเนี่ย บางทีความดันขึ้นนะเจอหมอเจอพยาบาลใส่ชุดขาวๆความดันสูงขึ้นก็ตกใจว่าทำไมถึงความดันสูงแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณหมอมักจะถามว่าความดันที่บ้านเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลความดันที่บ้านจึงดีที่สุด ถ้าใครที่มีเบาหวาน อันนี้แนะนำเลยฮะควรจะมีเครื่องตรวจนะครับ หรือใกล้ๆบ้านมีสถานีอนามัยหรือมีโรงพยาบาลใกล้ๆก็ไปตรวจเขา อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเอาให้แน่ใจว่าน้ำตาลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับน้ำตาลก็อนุโลมให้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อนุโลมให้นะฮะเพราะว่าบางคนเข้มงวดมากไปเป็นลมน้ำตาลต่ำอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการรับทานยา บางคนเนี่ยกินไม่ได้ เบื่ออาหารแต่ยังทานยาเท่าเดิม ผลก็คือน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นลมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับทานได้น้อย ยาที่รับทานอยู่เนี่ยต้องปรึกษาแพทย์แล้วว่าเราควรจะกินเท่าเดิมหรือไม่นะครับสำหรับคนเป็นเบาหวาน เรื่องความดันแล้วเบาหวานแล้วไขมันสูงอันนี้เราก็ต้องคุมเข้มตลอดเพราะฉะนั้นการที่เราเช็คเลือดทุกๆสามเดือนที่คุณหมอตรวจเนี่ยก็เพื่อจะดูว่าไขมันชนิดเลวไขมันคอเลสเตอรอลหรือไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันสูงหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ต้องเจอคุณหมออาหารที่แนะนำว่าควรจะงดกิน พวกไข่แดงเรากินได้นะครับไม่ได้ไม่กินไม่ไม่ห้ามกินแต่กินไข่ขาวเนี่ยให้เยอะๆหน่อยไข่แดงกินสักครึ่งนึงอย่างนี้เป็นต้นก็ช่วยได้ฮะเพราะว่าบางทีเราไปกินไขมันชนิดอื่นมา มันก็จะได้ไม่สูงเกินไปบางคนกินไข่วันละสองสามฟองกินเกลี้ยงแล้วไขมันก็ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าไข่มีประโยชน์ครับแต่ก็พยายาม ควบคุมนิดนึงนะครับ อาหารอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่ปากบางทีคนจังหวัดกรุงเทพ คนจังหวัดภาคเหนือคนจังหวัดภาคอีสานคนจังหวัดภาคใต้การกินอาหารไม่เหมือนกันก็อยู่ที่การควบคุมของแต่ละภาคของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็ ต้องดูแลว่าอาหารการกินเราเป็นอย่างไรบ้าง